แชร์ให้เฮียไปสิบกลุ่ม ไม่เอาอย่าแชร์ไปนะครับนะอย่าแชร์ผมไม่ลงตามกลุ่มนะขอร้องนะครับ เดี๋ยวแม่ง report กูเองโดนบล็อกเองนะครับ คุณแชร์ไปหน้า wall คุณเองได้ไม่มีปัญหานะแต่คุณอย่าเที่ยวก๊อปปี้แล้วไปแปะตามกลุ่มต่างๆนะ คนมารำคาญมันเกลียดขี้หน้ามาร์คแม่งช่วยกันรายงาน เพจผมโดนบล็อกไปตั้งเป็นเดือนๆนะคุณอย่าแชร์ไปนะ คุณแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองได้แต่อย่าเสือกเอาคลิปผม จาก เฟซบุ๊ก ไปก๊อปปี้ไปแปะตามกลุ่มนะเขาหมั่นไส้เขารายงาน อย่าทำนะครับอย่าทำไม่ต้องช่วยผมขนาดนั้น นะคุณแชร์ลงกลุ่มแอดมินกลุ่มมันหมั่นไส้มันบอกให้คนช่วยกันรายงานผมเดือดร้อนนะ คุณแชร์ลงหน้า wall ตัวเองได้นะผมไม่ว่าแต่อย่าเอาก๊อปปี้ไปแปะตามกลุ่มต่างๆคนก็จะรำคาญ คุณลองนึกดูนะมีกลุ่มอยู่กลุ่มนึงเนี่ย แล้วมีสมาชิกในนั้นสักยี่สิบคนแม่งชอบผมเหลือเกินก๊อปปี้ไปแปะในกลุ่มเนี่ย มันจะมีคลิปผมโผล่อยู่นั้นยี่สิบคนก็รำคาญน่ะ ไอ้เฮียจะแชร์มันทำไมนะ report พอ report ปุ๊บกูก็ซวยเลยตอนนี้แม่ง ถูกมองว่าเป็นสแปมอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าทำนะครับไม่ต้องช่วย ใครอยากฟังมันมาหาฟังเองไม่ต้องนำเสนอเขา อ่ารอบไปแล้วนี่โดนบล็อกไปคุณรู้เปล่าไม่งั้นคนติดตามผมเป็นล้านหายไปทีเดียวสามหมื่นน่ะ คุณรู้เปล่าเนี่ยยอดผมเนี่ยหายคน follow หายไปสามหมื่นนะ ลำพังไอ้พวก ไอ โอ มันยิงเฟซผมก็แย่อยู่แล้ว ใช่ไหม นี่มันยังมีคนธรรมดาช่วยกันอีกเอาชนี้แม่งเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะไหนทั้ง ไอ โอ report แล้วมีชาวบ้านหมั่นไส้ report ไอ ไอ โอ เนี่ยมันอวตารมัน report ผมมันไม่ค่อยมีผลเลยหรอกเพราะว่ามันเป็นเฟซใหม่ แต่ที่มันมีผลกับผมคือไอ้คนที่แม่งมีตัวตนเนี่ยเด report นี่น่ากลัวไอ้ที่ผมโดนรอบที่แล้วเนี่ยมันเกิดจากคนเนี่ยไอ้คนที่มีตัวตนเนี่ยแหละครับ ก๊อปปี้ด้วยความปรารถนาดี เอาไปลงกลุ่มนู่นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นสมาชิกก็มีเป็นแสนคนเขารำคาญไงเขาเลย report ตูมเดียวผมเลยแย่เลยไอ้พวก ไอ โอ มันเป็นเฟซใหม่ไม่น่ากลัวไอ้ที่น่ากลัวคืออะไรคือไอ้คนที่แม่งมีตัวตนนี่นะและ report เนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือไงผมเห็นมีช่วงหนึ่งช่วยกันแชร์เฟซเฮียมาร์คแม่งเอากันใหญ่เลย ท้ายสุดกูซวยเพราะสมาชิกตัวเองเนี่ยจะบอกให้ เอฟ ซี ปรารถนาดีไง ก๊อปกันใหญ่เลยก๊อปไปแปะในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นจนหมดจนคนหมั่นไส้ไงเรารำคาญไงมึงจะแชร์ไปทำเพี้ยอะไรนักหนา มันไม่ใช่คนทุกคนจะรักผมหมดนะคนเกลียดผมก็มีใช่ไหมครับ ถ้าจะแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองก็ไม่เป็นไรล่ะหน้าเฟซคุณเองอ่ะคุณก็มีสิทธิ์แชร์แต่คุณก๊อปปี้ไปแปะเนี่ย คนก็จะมองว่าคุณเป็น เพจ ปั่นไลค์หรือเปล่า พอเป็นปั่นไลค์ผมก็เลยซวยตามนะครับคุณที่ดูดิผมโดนไป ถูกปิดกั้นไปดูเดี๋ยวนี้ผมเริ่มคนดูเป็นแสนเลยไหมสมัยก่อนนี่ ทุกโพสต์ผมไม่มีต่ำกว่าแสนห้าเห็นไหมครับแต่ก่อนเนี่ยทุกโพสต์ผมไม่เคยต่ำกว่าแสนห้าตอนหลังคนดูอ่ะไม่มีแค่ห้าร้อยเพจอะไรขนาดฮอตฮอตเต็มที่ได้แค่หมื่นหนึ่งเนี่ย เออสมัยก่อนแม่งห้าแสนนี่เป็นเรื่องปกติเลยนะสำหรับคนที่ติดตามมาร์กเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้กว่าจะได้โพสต์ไหนได้แสนเนี่ยโอ้โหกูน้ำลายเหนียวอ่ะ ดังนั้นอันนี้ชี้แจงให้พวกเราเข้าใจนะว่านี่ระบบ Facebook มันกำลัง ป้องกันการปั่นไลค์ ผมก็เพิ่งรู้กันหลังว่าเอ๊ะทำไมวะ ทำไมเพจผมช่วงนี้มันเป็นอะไรวะ คนดูแต่ละโพสต์แม่งแสนห้าแสนห้าแม่งเหลือห้าร้อยสามร้อย คนกดไลค์นี่เป็นหมื่นแม่งเหลืออยู่สามสิบคนอะไรอย่างงี้ ใช่ไหม นี่เพิ่งจะเอาชนะมันได้ไม่นานนี่นะนะ คนหลายคนที่เคยส่งเตือนมันไม่เตือนใช่ไหมผมถึงบอกว่า คนไหนที่ ไม่มีการเตือนเนี่ยคุณพยายามเข้ามาดูแล้วก็ พยายามพิมพ์ทักข้อความทักทายแสดงความเห็นเรื่อยๆเดี๋ยว มันจะได้ กลับมาเป็นปกติเร็วๆ ใช่ไหมมันมีคนดูผมเยอะนะดูลองคิดดูนะมีคนช่วยแชร์เยอะก็จริงอ่ะ แต่ว่ามีแต่คนกดไลค์ไม่มีคนแสดงความเห็นเลย นะมะ ไอ้เฟซบุ๊กมันก็ตีว่าเป็นการทำโดย robot นะครับ คนที่เป็น เอฟ ซี เก่าๆที่เคยมีเตือนตลอดแม่งก็บอกว่าทำไมครั้งนี้ของมาร์คไม่เตือน เดี๋ยวนี้มาร์คไม่ไลฟ์สดหายไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะบางคนนี่คือ ดูอย่างเดียวแต่ไม่เคยแสดงความเห็น ไม่เคยกดไลค์ไม่เคยกดแชร์ไม่เคยอะไรนะครับ ดังนั้นไอ้คนพวกนี้ก็จะถูกดีดออกดีดออกไปเรื่อยครับ คนที่เป็นแฟนประจำผมเนี่ยนะสมัยก่อนมี ข้อความเตือนไปเนี่ย แต่พอมันมีคน report เยอะๆเนี่ย Facebook มันจับได้ปุ๊บมันก็จะตีละอันนี้ไอ้คนที่ไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันเนี่ย มันก็จะไม่ส่งเตือนละ หลายคนจึงไม่เห็นเฟซผมไง นี่แหละคือการปิดกั้นไง อ่าฉะนั้นพวกเราก็รู้ว่าเป็นความรู้จะได้รู้ว่า เนี่ยตอนนี้คนดูผมเหลือแค่ห้าร้อยมาเนี่ยสมัยก่อนคนดูเป็นพัน ใช่ไหม บางช่วงแม่งเต็มที่มันล็อกไว้แค่สองร้อยเองนะ แล้วมันส่งเตือนแค่สองร้อยคนสมัยก่อนมันส่งเตือนเป็นพันคนนะ กดไลค์นะครับกดไลค์เสร็จต้องมาคอมเห็นแสดงความเห็นครับ ต้องเข้ามาแสดงความเห็นครับ ต้องมาทักทายกดไลค์อย่างเดียวเดี๋ยวนี้แม่งมัน มันไม่ได้ละเพราะว่า มันมี นาวิธีการนะครับบางคนนี่นะรับจ้าง รับจ้างยิง ad นึกออกไหม รับประกันยิงไม่อั้นอะไรเงี้ยนะ พวกนี้จะมีทีมงานมีมือถือคนละร้อยเครื่องแล้วก็จะมีเพจอวตารคนละร้อยอันนะครับพวกนี้จะคอยเข้าไปคอยกดไลค์คอยกดแชร์ บางคนนี่รับเลยนะว่ารับประกันว่ายังไงต้องมีคน ไลค์ร้อย คนขั้นต่ำอันนี้ไอ้พวกพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยมันก็หลงกลเนี่ย ก็ไปใช้บริการของไอ้เพจพวกนี้ไงพวกปั่นไลค์ปั่นแชร์เนี่ย มันอ้าวจ้างมันปุ๊บมันก็ มึงไลค์เมื่อไหร่มันก็เข้าไปเลยนะ นะก็คือไอ้พวกนี้มีคนละร้อยเครื่องมีอยู่สิบคนเนี่ย ก็พันพันไลค์พันแชร์แล้วเห็นไหมครับ แล้วใช้บริการโอ้โหแม่งคนไลค์คนแชร์เต็มไปหมดเลยครับ แต่พอลองเช็คเข้าไปดูยังไม่มีแต่อวตารนั่นเลยเห็นไหม นั้นระบบ Facebook มันก็ดักต่อว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าแค่ไลค์แค่แชร์ไม่มีคอมเห็นไม่มีคอมเมนต์ใช่ไหม มันก็ จับทางได้ มันก็เลยซวยไปหมดดังนั้นไอ้คนที่ไลค์เฉยๆไม่เคยไม่เคยคอมเมนต์แชร์เฉยๆไม่เคยคอมเมนต์เนี่ยมันตีเป็นอวตารหมดอ่ะ ผมก็เลยซวยไปด้วยไง และวิธีการนี้ถูกนำมาใช้กับใคร ไอ โอ รัฐบาลไง ฝ่าย ไอ โอ รัฐบาลก็ใช้ทหารไงตอนนี้พอหลังจากนายโพสอะไรปุ๊บทหารทั้งหมดก็เข้าไป ใครมีลูกน้องสิบคนมึงก็ต้องส่งยอดสิบแชร์ สิบไลค์สิบแชร์ เห็นไหมครับเข้ามาแสดงความเห็นแตกต่างก็บล็อกก็บล็อกสิครับคนที่ไม่เห็นด้วยผมจะเอาไว้ทำเหี้ยอะไรอ่ะ <laughs> เออ คนเข้ามากวนตีนจะเก็บไว้ทำส้นตีนอะไรล่ะครับคนหนึ่งเขารำคาญนี่ใช่ไหมครับ ผมพูดตรงๆแบบนี้แหละครับ มึงเข้ามาขัดคอกูกูก็บล็อกสิ เออเข้ามาอวยมาเชียร์กันก็เออน่าเก็บไว้นี่เข้ามาคอยกวนตีนเลย นี่ไอโอรัฐบาลก็ระบบเดียวกับไอ้พวกปั่นไลค์เนี่ยแหละพอรู้แล้วหลักการ แต่ว่าเขาใช้วิธีการคือใช้ทหาร มือถือคนละเครื่องจ่ายเงินให้คนละสามร้อยใช่ไหมมึงก็รับเงินไปแล้วมึงก็ต้องคอยกดไลค์ตามยอดนายมึงไอ้นี่มีลูกน้องร้อยคน วันนี้มึงลูกน้องมึงแม่งทำไมไลค์ไม่ถึงห้าสิบไลค์เอาหัวหน้าโดนแดกละนี่คือระบบ ไอ โอ ไงก็คือทหารคนหนึ่งมีคุมกำลังพลกี่คนก็จ่ายงานลงไปแต่หัวหน้าหมวดหัวหน้าหมู่ต่างๆเนี่ยเฮ้ยมึงมีลูกน้องอีกคนนะ ถ้าวันนี้นะกูมีลูกน้องทั้งหมดพันคนนะทุกเย็นทุกคนต้องส่งยอดมึงคุมอ่ะกูมีลูกน้องพันคนมีระดับหัวหน้าอยู่สิบคน ระดับหัวหน้าสิบคนคุมกำลังคนละร้อยคน ทุกเย็นมึงต้องส่งยอดนะมึงนี่ที่มึงแชร์กูไปเนี่ยมึงแชร์แล้วเนี่ยลูกน้องมึงแชร์ครบร้อยเปล่าถ้าลูกน้องไม่ครบร้อยอ้าวส่งยอดไม่ครบมึงมึงก็ไปไล่เบี้ยลูกน้องมึงแต่กูไล่เบี้ยมึงนี่ไง เออเห็นไหมวันนี้ลูกน้องผมเป็นทหารบอกพี่วันๆตอนนี้ไม่ต้องทำเหี้ยแล้วทุกวันต้องคอยส่งยอดไลค์ยอดแชร์ จนเราต้องคอยเฝ้า ลูกพี่มันจะบอกเลยว่าวันหนึ่งจะต้องสี่โพสต์ ลูกพี่ก็รับ เป้ามาจากนายใหญ่ว่า มึงต้องโพสต์วันละสี่โพสต์มันเล่นกับระบบเป็นแบบนี้ไงไอ้ เฟซบุ๊กเขาก็ต้องพยายามดักเพราะเขาต้องการให้สังคม Facebook เป็นสังคมที่มีคุณภาพเขาต้องการให้การโพสต์การแชร์อะไรมันเกิดจากความเป็นจากข้อเท็จจริงไม่ใช่เกิดจากการปั่นไลค์ปั่นแชร์ Facebook มันก็ไม่ยอมไงมันถึงปรับ อัลกอริทึมใหม่อยู่ตลอดเวลา เพื่อจะดักจับไอ้พวก robot พวกนี้เพราะนั้นวิธีเดียวนะที่คุณจะนั้นคุณก็ต้องคอมเมนต์แสดงความเห็น นะครับมีปฏิสัมพันธ์กับเฟซที่คุณติดตามเนี่ยมันก็จะทำให้คุณได้เห็นได้รับการแจ้งเตือนตลอดเวลาแต่ไม่ใช่คุณคอมเมนต์ทีเดียวแล้วมันจะทำให้คุณหลุดจากไอการปิดกั้นนะคุณจะต้อง ทำสักระยะหนึ่งอ่ะ จนตอนนี้เห็นไหมคุณเห็นไหมว่าคนเริ่มกลับมากดไลค์ผมเยอะเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมมันต้องใช้เวลานานมากผมก็ต้องไลฟ์สดทั้งที่ไม่มีคนน่ะคนดูน้อยก็ต้องไลฟ์ก็ต้องโพสต์ต้องอะไรเมื่อ อ่าเดี๋ยวนี้ต้องมีเอาโพสต์แปลกๆมาลงบ้าง อ่าจะลงแต่โพสต์แต่ไลฟ์สดอย่างเดียวแม่งก็หาผมไลฟ์ขายของเดี๋ยวนี้เอาเวลาผมไลฟ์มากๆเนี่ยนะแม่งก็หาผมไลฟ์ขายของนะ มันก็ไม่ยอม ส่งเตือนผมก็ต้องเอาโพสต์อันนู้นนี้มาลงต้องหาโพสต์ใหม่มาลงบ้างเป็นข้อความบ้างเป็นรูปภาพบ้าง เป็นบทความบ้างเพื่อจะเอาชนะมันแต่ถ้ามีแต่ไลฟ์สดอย่างเดียวนะแม่งมันตีว่าเป็นเพจนี้ขายของเห็นไหมแม่งเหี้ยนะเฟซบุ๊กบางทีก็เหี้ยนะมันไม่ได้มันให้คนมานั่งเฝ้าเรามันใช้ robot ในการคอยจับจับพฤติกรรมของคนนั้นว่าไอ้พิทบูโซนนี่แม่งไลฟ์ทั้งวันแม่งขายของแน่นอน เห็นไหมครับผมจึงต้องพยายามมาเนี่ยมันต้องหาเนื้อหาโพสต์แปลกๆมา มาโพสต์บางทีโพสต์แปลกๆมาก็โดนด่าไอ้สัตว์ก๊อปความคิดเข้ามาอีกไอ้ชิบหาย เห็นไหม งั้นพวกเราเนี่ยถ้าจะช่วยผมเนี่ยนะมันก็ต้องช่วยให้ถูกวิธีกูโดนแม่งตอนนั้นโดนปิดกั้นมันก็แทบแย่เลยจนจะเลิกไลฟ์อยู่แล้วนะมันกูไม่ไลฟ์ละเอีย ไลฟ์ยังไงแม่งกันคนติดตามเป็นล้านไอ้สัตว์แต่คนดูแม่งมีอยู่แค่หลักร้อยอ่ะ มันผิดปกติอ่ะจนผมแม่งจะเลิกไลฟ์เลยจะได้ที่ผมย้ายไปอยู่ YouTube อยู่พักนึงกูรำคาญใน Facebook ไอ้สัตว์ มึงบล็อกกูซะจนกูแม่งขยับไม่ได้เลย มีช่วงเนี่ยวันนี้นี่คือเหตุผลทำไมผมวันนี้ผมมีไลฟ์แม่งสองช่องเลย อ่ะถ้ามึงไม่เห็นกูทาง YouTube ก็ต้องเห็นทาง Facebook ไม่เห็นทาง Facebook ก็เห็นทาง YouTube เลยวะ ดังนั้นวันนี้นะก็ฝากพวกเรานะกดติดตามนะทั้งสองที่เลยนะครับ กดกระดิ่งกระเดิงละครั้งละเคิงกดได้ให้หมดนะครับนะ อืมบางทีผมโพสต์ดีๆมันถามว่าคุณกำลังขายของใช่ไหมเนี่ย แสดงว่าถูก robot จับ คุณนะวิธีการง่ายๆนะถ้าคุณโพสต์อะไรนะแล้วมันมีคำถามว่าจะเพิ่มปุ่มไหมอะไรอย่างนี้นะจะมีคำถามแปลกๆมาโดยที่ถ้าคุณกดปุ๊บมันไปเลยเนี่ย นะ ก็แสดงว่าคุณยังไม่ถูก robot จับนะ แต่ถ้าคุณพบว่ามีคำถามว่าคุณจะเพิ่มปุ่มส่งข้อความไหม คุณจะอันนั้นอันนี้ไหมเข้ามาเนี่ยแสดงว่าแม่ง robot มันเริ่มดักคุณละ เออคุณก็ต้องระมัดระวังแล้วนี่ผมแม่เวลาโพสต์มันก็ คุณกำลังจะขายของใช่หรือไม่ไอ้สัตว์ เรื่องจริงนะแต่ว่า robot มันดักได้ คุณต้องการเพิ่มปุ่มส่งข้อความไหม <laughs> ไอ้เหี้ย แล้วผมนั่นเสือกโง่นะไปกดรับมันปุ๊บแม่งเลยรู้อ้าวมึงแม่งกำลังขายของนี่ว่า เลยซวยเลยโดนดักไปได้นานๆเลยตอนนี้กูต้องระมัดระวังแล้วจะโพสต์ใจต้องระวังเพราะมีข้อความเตือนต้องอ่านก่อน ขี้เกียจไม่ได้นะครับเออนะครับ ขี้เกียจไม่ได้นะต้องอ่านละเอียดมึงส่งข้อความเหี้ยอะไรมาวะ กดมั่วปุ๊บแม่งเสร็จมาเลยนะนี่ ไอ้มาร์คซากกระเบือมันฉลาดมันไม่ได้โง่หรอกนะครับ